มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดี จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญจอห์น บทที่2ข้อที่13ถึงข้อที่22ความว่า เทศกาลปัสกาของชาวยิวใกล้จะมาถึง พระเยซูเจ้า เสด็จขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม ในบริเวณพระวิหาร พระองค์ทรงพบพ่อค้าขายโค พ่อค้าขายแกะ พ่อค้าขายนกพิราบ และคนแลกเงินนั่งอยู่ที่โต๊ะ พระองค์ทรงใช้เชือกเป็นแส้ ทรงขับไล่ทุกคนรวมทั้งแกะและโคออกจากพระวิหาร ทรงปัดเงินกระจายเกลื่อนกลาด และทรงคว่ำโต๊ะของผู้แลกเงิน แล้วตรัสแก่คนขายนกพิราบว่า จงนำของเหล่านี้ออกไป อย่าทำบ้านของพระบิดาของเราให้เป็นตลาด บรรดาศิษย์จึงระลึกได้ ถึงคำที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า ความรักที่ข้าพเจ้ามีต่อบ้านของพระองค์เป็นเสมือนไฟที่เผาผลาญข้าพเจ้า ชาวยิว จึงเข้ามาทูลถามพระองค์ว่า ท่านมีเครื่องหมายอะไรแสดงให้เรารู้ว่าท่านมีอำนาจทำดังนี้ พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า จงทำลายพระวิหารนี้ แล้วเราจะสร้างขึ้นใหม่ภายใน3 วัน ชาวยิวพูดว่า วิหารหลังนี้ต้องใช้เวลาสร้างถึง46 ปี แล้วท่านจะสร้างขึ้นใหม่ใน3 วันหรือ แต่พระองค์กำลังตรัสถึงพระวิหาร ซึ่งหมายถึงพระกายของพระองค์ ดังนั้นเมื่อพระองค์ทรงกลับคืนพระชนชีพจากบรรดาผู้ตายแล้ว บรรดาศิษย์ จึงระลึกได้ว่า พระองค์ตรัสไว้ดังนี้ เขาจึงเชื่อ ทั้งพระคัมภีร์ และพระวาจาที่พระองค์ตรัสไว้ คุณผู้ฟังครับ บทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญจอห์นวันนี้ ฉายภาพให้เราได้เห็นพระวิหารศักดิ์สิทธิ์ พระวิหารศักดิ์สิทธิ์วันนี้ มีผู้คนพลุกพล่าน ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าประชาชน ซึ่งทุกคนมุ่งตรงมายังพระวิหาร เป็นงานเลี้ยงฉลองปัสกาซึ่งจัดขึ้นทุกปี ที่พระวิหารในกรุงเยรูซาเล็ม เพราะฉะนั้นชายชาวยิวทุกคน ต้องเดินทาง ไปที่กรุงเยรูซาเล็มในช่วงนี้ งานนี้เป็นงานฉลอง7 วัน 7 คืน แต่ปัสกาเป็นงานวันเดียวส่วนอีก6 วันที่เหลือ เป็นงานฉลองวันขนมปังไร้เชื้อ เพราะฉะนั้นสัปดาห์ที่มีงานเฉลิมฉลองกันนี้ เป็นช่วง ซึ่งชาวยิวจะระลึกถึงการรับอิสรภาพจากการเป็นทาสอียิปต์ คุณผู้ฟังครับเยรูซาเล็มนั้นเป็นศูนย์กลางทางศาสนาและก็ เป็นการเมือง ของปาเลสไตน์ด้วย เป็นเมืองที่พระผู้ไถ่จะเสด็จมา พระวิหารตั้งอยู่ที่เยรูซาเล็ม และครอบครัวชาวยิวมากมายก็จะเดินทางจากทั่วโลก มุ่งตรงมายังเยรูซาเล็มในช่วงงานฉลองนี้ พระวิหารตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่บนเนินเขา มองลงไปจะเห็นตัวเมือง ซาโลมอนสร้างพระวิหารแห่งแรกขึ้นบนเนินเขานี้เกือบ 1,000 ปีก่อนหน้านั้น แต่พระวิหารนั้นถูก บาบิโลนทำลายไป และก็มีการสร้างพระวิหารขึ้นใหม่ในปี 515 ก่อนคริสตศักราช จากนั้นเฮโรดมหาราชพระองค์ก็ได้ต่อเติมและปรับโครงสร้างพระวิหารอีก คนที่มา สักการะ ในพระวิหาร ในยุคนั้นจะต้องจ่ายภาษีพระวิหาร จะต้องจ่ายภาษีพระวิหารเป็นเงินสกุลท้องถิ่น ดังนั้นชาวต่างชาติจะต้องแลกเงินกับคนรับแลกเงิน ซึ่งคนรับแลกเงินก็มักจะโกงและใช้อัตราแลกเงินที่ไม่ยุติธรรม นอกจากนั้นการมาสักการะ พระวิหาร ยังต้องนำเครื่องบูชามาถวาย เป็นเครื่องบูชาที่ว่ากันว่าไถ่บาปด้วย แต่บางคนต้องเดินทางมาไกลครับ พวกเขาจึงไม่สามารถที่จะนำสัตว์ของตนมาด้วย และถึงแม้มีบางคนนำสัตว์มา สัตว์เหล่านั้นก็มักถูกปฏิเสธโดยอ้างว่ามีตำหนิ ดังนั้นธุรกิจขายสัตว์เป็นเครื่องบูชาที่บริเวณลานพระวิหาร คนต่างชาติจึงเป็นธุรกิจเฟื่องฟูเป็นอย่างมาก เพราะพ่อค้า มักจะตั้งราคาของสัตว์ที่ลานคนต่างชาติไว้สูงกว่าราคา สัตว์ทั่วไปหลายเท่า วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ ไม่พอใจ กับการฉ้อโกงและความโลภของคนรับแลกเงินและคนขายสัตว์เหล่านี้ เพราะพวกเขาไม่ควรเข้ามาในพระวิหารและการที่พวกเขาทำธุรกิจในพระวิหารก็เป็นการทำให้เสื่อมเสียเพราะพระวิหารเป็นสถานที่สำหรับสักการะบูชาพระเจ้า คุณผู้ฟังครับบริเวณพระวิหารมักจะเนืองแน่นด้วยผู้คน หลายพันคนในช่วงเทศกาลปัสกา บริเวณพระวิหารมักจะเนืองแน่นด้วยผู้คนหลายพันคนในช่วงเทศกาลปัสกา มหาสมณะผู้นำทางศาสนายิ่งปล่อยให้คนมากขึ้นโดยการอนุญาตให้พวกคนแลกเงินและคนขายสัตว์ตั้งร้านของตนเองในลานคนต่างชาติ พวกเขาคิดว่า ธุรกิจเหล่านี้อำนวยความสะดวกแก่คนที่มาสักการะบูชาพระวิหาร และเป็นการหาเงินบำรุงพระวิหารไปในตัวด้วย แต่มหาสมณะ หรือผู้นำทางศาสนาไม่ได้สนใจว่าคนขาย มีมากจนคนต่างชาติที่มา สักการะพระเจ้าแทบจะไม่สามารถเข้ามา สักการะพระเจ้าได้การ สักการะบูชาพระเจ้าเป็นเป้าหมายหลักของพระวิหาร ไม่ต้องสงสัยว่า ทำไมวันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์จึงไม่พอพระทัยพวกเขา วันนี้ พระวิหารของพระเจ้าถูกใช้ไปในทางที่ผิด คือกลายเป็นตลาด พวกเขาลืมไปหรือไม่สนใจว่า พระนิเวศของพระองค์เป็นสถานที่สำหรับสักการะบูชา ไม่ใช่ตลาด ที่จะขาย สินค้าขายของที่จะแสวงหาผลกำไร คุณผู้ฟังครับท่าทีของเราต่อโบสถ์ต่อวัดของเรา ไม่ถูกต้อง ถ้าเราจะมองว่าโบสถ์ของเราวัดของเราเป็นสถานที่สำหรับการติดต่อพบปะหรือเอื้อประโยชน์ทางธุรกิจ เพราะฉะนั้นเราต้องแน่ใจว่าเราไปที่วัด เพื่อ ถวายบูชาพระเจ้า วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์โกรธพวกพ่อค้าแม่ค้าเพราะเอาเปรียบผู้คนที่มา สักการะบูชาพระเจ้า ความโกรธ ที่ควบคุมไม่ได้กับความไม่พอใจอย่างชอบธรรมย่อมแตกต่างกัน แต่ทั้งสองก็ถือว่าเป็นความโกรธ เพราะฉะนั้นบทพระวรสารวันนี้ ย้ำเตือนเราเป็นพิเศษว่าเราต้องระมัดระวังในการแสดงอารมณ์โกรธ เพราะ อารมณ์โกรธนั้น เกิดขึ้นได้ตลอด ในฐานะที่เป็นคนในฐานะที่เป็นมนุษย์ เราสามารถโกรธเมื่อเห็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรมหรือความบาป แต่เราไม่ควรโกรธเมื่อขัดแย้งกับคนอื่น วันนี้พระเยซูเจ้าจัดการ ไล่ พ่อค้าไล่คนแลกเงินออกจากพระวิหาร เรามีสิทธิ์ที่จะจัดการกับคนบาปอย่างรุนแรงได้หรือไม่ นี่เป็นคำถาม พระเจ้าพระองค์ประทาน สิทธิอำนาจให้บางคนแต่ไม่ใช่ทุกคน ยกตัวอย่างเช่น ตำรวจสามารถใช้อาวุธและจับกุมคนทำความผิด ศาลมีสิทธิ์ ในการคุมขัง คนทำผิด แต่คนธรรมดาทั่วไปไม่มีสิทธิ์เช่นนั้น วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์มีสิทธิอำนาจได้รับสิทธิอำนาจจากพระเจ้าในฐานะพระบุตร แต่เราไม่มี ขณะที่เราต้องการที่จะดำเนินชีวิต เหมือนแบบอย่างตามแบบอย่างของพระคริสต์เจ้า เราก็ไม่ควรที่จะอ้างสิทธิอำนาจของพระองค์โดยเฉพาะนำมาใช้ในส่วนที่พระองค์ไม่ได้ประทานให้กับเรา คุณผู้ฟังครับ วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ มีสิทธิ์ที่จะจัดการกับพ่อค้าในพระวิหารได้ คำกล่าวนี้หมายถึงพระกายของพระองค์ไม่ได้หมายถึงตัวพระวิหาร การกลับเป็นขึ้นมาของพระเยซูเจ้า จะพิสูจน์สิทธิอำนาจของพระองค์ที่สามารถไล่พ่อค้าแม่ค้า และการทำการอัศจรรย์ด้วยการรักษาโรคขับปีศาจและอภัยโทษบาปได้ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับจากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ